พูสมุนไพรมะกรูดอัญชันแท้100%ที่ได้จากความเข้มข้นของผิว เนื้อทั้งลูกมะกรูดแท้ๆเต็มๆช่วยให้การดูแลและชะล้างสิ่งสกปรกบนผิวหนัง และเส้นผมที่เกิดจากมลภาวะและสารเคมีต่างๆ ก่อให้เกิดปัญหาผมร่วงคันศีรษะมีรังแคเบาบางลงจนหมด ทุกปัญหาหลังจากที่ได้ใช้แชมพูสมุนไพรสูตรมะกรูดอัญชันในแบรนด์บ้านสวนหมอเติ้ง อีกทั้งยังมีส่วนผสมของดอกอัญชันที่ช่วยฟื้นบำรุงรากผม ให้แข็งแรงกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในรูขุมขนบนหนังศีรษะได้ดียิ่งขึ้น เพียงแค่คุณหมักทิ้งไว้ 10-15 นาที นวดคลึงเบาๆบนหนังศีรษะและเส้นผมก็ล้างออกจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มรื่นเบาสบายและสะอาดหมดจดหอมสดชื่นอ่อนโยนอย่างเป็นธรรมชาติ เรามั่นใจในทุกกระบวนการผลิตของบ้านสวนหมอเติ้ง ว่าเป็นศาสตร์ที่ได้จากหลักการแพทย์แผนไทยทุกกระบวนการตั้งแต่การเก็บคัดสรรวัตถุดิบเองจนบรรจุขวดส่งถึงมือคุณทุกขวด อย่าลืมมาสัมผัสกับ บ้านสวนหมอเติ้งกันนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มารีวิวใน ชุดการอาบน้ำของแชมพูบ้านสวน หมอเติ้งนะครับผมตัวนี้เป็นแชมพูสมุนไพรมะกรูดอัญชันนะครับผมนี่ครับ ก็อันดับแรกนะครับผมมารีวิวเรื่องการสระผมนะครับผม ครีมแชมพูสมุนไพรไทยมะกรูดอัญชันของเรานี้ต้องทำการหมัก 10-15 นาทีไว้ก่อนนะครับผมเหมือนจะมีครีมนวดไปในตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่เลยครับผมจะชัดนะเขาจะมีเหมือนเนื้อครีมของมะกรูดด้วยครับผม อันดับแรกก็เปิดน้ำชโลมผมก่อนเลย นะครับ พอชโลมผมเสร็จปุ๊บด้วยน้ำนะครับผม หลังจากนั้นก็เปิดแชมพูเลยครับ นะครับ บีบแชมพูลง โอเคจะหอมกลิ่นมะกรูดนะครับผมชโลมไปที่หนังศีรษะของเรานะครับผมนี่ครับ หอมสดชื่นครับผมนี่ครับผม ก็มีฟองครับผม นี่ครับ ก็นวดคลึงเบาๆนะครับผมที่หนังศีรษะเพื่อกระตุ้น ระบบไหลเวียนของ เส้นผมนะครับผมไหลเวียนเลือดของเส้นผมนะฮะ เพื่อทำให้เขาแบบ สะอาดสดชื่นนะครับผมทุกรูขุมขนของหนังศีรษะเรานะฮะ 10-15 นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยทำการ ล้างออกนะครับผมครั้งแรกผมแนะนำเลยนะครับผมคน ที่ใช้สารเคมี บนเส้นผมมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยืดผมนะครับผมการทำสีผมนะฮะ มีลูกค้าแนะนำมานะครับผมว่า เขา หนังศีรษะเขาเคยใช้สารเคมีมามากแล้วสิ่งสกปรกบนศีรษะเขาเยอะ ครั้งแรกที่เขาสระ ครั้งแรกที่เขาใช้แชมพูของเรานะฮะเขาบอกมาเลยว่าพี่ ทำไมมันไม่มีฟองแต่พอครั้งที่สองมาเขาบอกว่า มันมีฟองก็แสดงได้ถึงความสกปรกบนศีรษะของเรานะครับผมบนหนัง บนเส้นผมของเราเองนะครับผมที่มีการ สะสมสารเคมีนะครับผม เยอะนะครับผมมันชะล้างออกในครั้งแรกนะครับผมจึงไม่เกิดฟองเขาเลยใช้ครั้งที่สองในครั้งนั้นนะครับผมลูกค้าแนะนำเป็น feedback กลับมาเลยว่าโอ้โหพี่ รู้ได้เลยว่าหนังศีรษะของเขาอ่ะมีสารเคมีตกค้างเยอะมาก พอเขาได้ใช้นะครับผมลูกค้าท่านหนึ่งพอได้ใช้รังแคหยุดนะฮะแล้วก็ จะมี เรื่อง เส้นผมร่วงนะครับผม ผมเขาดีขึ้นเขาบอกว่าโอ้โหเขาเลยสั่งมาเพิ่มอีก ก็ พอสั่งเพิ่มจาก2ขวดมาเป็น6ขวดนะครับผมเนี่ยไอตัวนี้ราคา50 บาทนะครับผมนี่คือขวดปริมาณ250 ml นะฮะแล้วของเราก็จะมี1ลิตรนะครับผมตัวนี้1ลิตรอยู่ที่185 บาท แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้หมดแล้ว หมอเติ้งใช้เลยนะหมอเติ้งก็ยังใช้นะครับผมแล้วก็ใช้ทุกวันนะครับผมที่มีการสระผมนะฮะนี่ ไอตัวนี้100 บาทอันนี้50 บาทครับผมแล้วก็1ลิตรสำหรับคนที่ใช้แบบเยอะหรือว่าที่ร้าน สระซอยใดพวกนี้ครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็มารีวิวพอประมาณนะครับผมเดี๋ยวผมจะหมักผมทิ้งไว้ 10-15 นาทีก่อนหลังจากนั้นผมทำความสะอาดเส้นผมแล้วผมก็จะอาบน้ำต่อไปนะครับผม อันดับแรก แนะนำลูกค้านะครับผมก่อนจะอาบน้ำ เรา ล้างเท้าก่อนเพื่อไล่ความร้อนในร่างกายเราให้ขึ้นมา บน ด้านบนนะครับผมความร้อนตามแพทย์แผนไทยเขานะครับผมเวลาอาบน้ำ ราดน้ำก่อนจากพื้นข้างล่างไล่ขึ้นมาข้างบนนะครับผมหลังจากนั้นความร้อนจะพุ่งขึ้นด้านบนหลัง แล้วหลังจากนั้นใช้แชมพูของเราเลยแชมพูของเราจะเป็นสูตรเย็นนะครับผมจากผิวมะกรูดและก็อัญชันนะครับผมพวกนี้จะช่วยในการบำรุงเส้นผมบำรุงหนังศีรษะนะครับผมช่วยให้ร่างกายของเราเย็นลงเพราะว่าหนึ่งความเหมือนเป็นการหมักทิ้งไว้นะครับผมเนี่ย เหมือนกับร่างกายเราจะเย็นลงธาตุทั้ง4ของเรานะครับผมจะสมดุลนะครับผมด้วยความหวังดีของแพทย์แผนไทยนะครับผมผมอภิวัฒน์ขีดวันขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปได้นะครับผมสวัสดีครับ